ดูด่วนบุรีรัมย์ได้กองหน้าตัวท็อปลีกเซอร์เบียมาผสานสุพนัทบิสโซลี่ขณะที่ไทยลีกเฮลั่นได้ผู้ถ่ายทอดสดแล้วบอกเลยอลังการขณะที่อินโดยังมีลุ้นไปบอลโลกเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมขอไปเก็บตกควันหลงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกันหน่อยนะครับ อัปเดตกันหน่อยตอนนี้เนี่ยมี 5 ชาติจากเอเชียนะครับการันตีไปเล่นรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก 2026 เป็นที่เรียบร้อยนะครับประกอบไปด้วยญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้และล่าสุดคือ 2 ทีมอย่างอุซเบกิสถานที่ได้ไปครั้งแรกเช่นเดียวกับจอร์แดนก็ได้ไปครั้งแรกนะครับตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะครับซึ่ง ทางฝั่งของอินโดกันหน่อยอินโดเนี่ยเกมล่าสุดคุณผู้ชมเอาชนะจีนได้1-0นะครับทำให้อินโดนีเซียเนี่ยการันตีไปเพย์ออฟครับคุณผู้ชมยังไม่ได้ไปอัตโนมัตินะต้องไปเพย์ออฟกับกลุ่มอื่นก่อนนะครับก็มีเนี่ยกลุ่มที่มีแข่งคือกลุ่ม A B C ก็เดี๋ยวรอดูว่าอินโดไปเพย์ออฟเนี่ยจะได้ไปหรือเปล่านะส่วนจีนเนี่ยตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าจีนอ่ะคุณภาพไม่ได้ดีเลยคุณผู้ชมจริงๆก็เสียดายเราจริงๆนะที่ ไม่สามารถผ่านจีนได้ จีนเนี่ย ตกรอบเรียบร้อยนะครับขณะที่ในกลุ่มของอินโดเนี่ยอีกหนึ่งทีมที่กำลังลุ้นกันว่าใครจะได้โควต้าไปบอลโลกแบบอัตโนมัติเนี่ยคือซาอุหรือออสเตรเลีย ณสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเขาทั้งคู่จะเจอกันนะโคตรจะน่าดูแต่ซาอุเป็นรองนะเพราะว่า แต้มตามหลังออสเตรเลียอยู่คือออสเตรเลียได้เปรียบซาอุกว่าเยอะเลยนะครับทั้งแต้มประตูได้เสียโอกาสไปบอลโลกอ่ะมีมากกว่าซาอุไปแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า ต้องตกมาเพย์ออฟเนี่ยผมว่าโอกาสเป็นของซาอุมากกว่านะซาอุถ้าเกิดตกมาเพย์ออฟก็จะเจอเนี่ยอินโด แล้วก็มีพวกกาตาร์ มีพวกอะไรประมาณเนี้ยอิรัก ก็ รอดูแล้วกัน ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของการคัดบอลโลกโซนเอเชียที่อัปเดตกันจากนั้นขยับไปดูข่าวใหญ่ของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชม ในที่สุดเรื่องที่เรารอมานานเกี่ยวกับว่าใครจะเป็นผู้ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่ามีประมาณ 3-4 เจ้าที่จะยื่นข้อเสนอมา ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ย confirm แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาน่าจะมีการพูดคุยกันในที่ประชุมด้วย ก็คือ AIS Play และก็ Jazz นะครับ ชนะประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก เป็นสัญญายาวเลยคุณผู้ชม 4-5-6 ปีอ่ะ โอ้โห สุดยอดแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ได้เงิน ตามที่ตัวเองต้องการด้วยนะมูลค่าเยอะกว่าเดิมโหเป็นข่าวดีจริงๆนะแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ AIS Play แล้วก็ Jazz นี่ปีนี้คือลงทุนแบบจัดเต็มทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ปิดดีลแล้วก็ถ่ายทอดสดยาวๆก็เปิดตัว ทีมผู้บรรยายทีมทำคอนเทนต์ก็จับมือกับสยามสปอร์ตที่ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ผู้บรรยาย รอชมนะครับขอบคุณจริงๆสำหรับโอกาส ที่ให้ผมมาครับ เดี๋ยวผมจะทำอย่างสุดความสามารถแน่นอนนี่เบื้องต้นนะครับ ก็มีผมที่จะได้รับหน้าที่บรรยายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย แล้วก็มีพี่บิ๊กจ๊ะพี่หน่องคุณฉุย แล้วก็มีพี่เต้ด้วย แล้วก็เนี่ยรอติดตามนี่เป็น line up ชุดแรกเดี๋ยวจะมีเพิ่มนะครับทำเต็มที่แน่นอนนะครับฝากติดตามส่วนไทยลีกเนี่ยน่าสนใจนะคุณผู้ชมการที่ AIS Play และ Jazz เข้ามาประมูลลิขสิทธิ์เนี่ยผมได้รับรายงานมาว่าถ่ายทอดสดแบบจัดเต็ม ทุกลีกครับ จัดเต็มทุกลีก ไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3จัดเต็มเลย โอ้โหอันเนี้ย น่าสนใจจริงๆสำหรับทางด้านของ AIS แล้วก็ Jazz นี่เขาจัดเต็มนะปีนี้เนี่ย AIS กับ Jazz พรีเมียร์ลีกไทยลีกอยู่ที่นั่นไปดูกันได้แบบจัดเต็มที่เดียวเลยโอ้โหสนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวพวกราคาแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาคงประกาศออกมาในเร็วๆนี้นะครับรอติดตามรับชมแล้วกันถือว่าเป็นข่าวดีของฟุตบอลไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินหน้าต่อในที่สุดก็ได้คนที่จะมาถ่ายทอดสดแล้วนะครับยินดีด้วยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับจากนั้นขยับไปอัปเดตเรื่องราวของการเสริมทัพกันหน่อยในฟุตบอลไทยลีกครับล่าสุดผมมีข่าวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาฝากกันบุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้ก็ปิดดีลนักเตะไทยมาเพียบเลยนะครับเอเลียสดอนเลาะปฐมพลชินภัทรลีออ แต่ก็มีการปล่อยนักเตะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะต่างชาตินะทาบินาสดีออนคูอำลาทีม ล่าสุดมีการเสริมเข้ามาโหแล้วเป็นกองหน้าระดับท็อปของลีกเซอร์เบียครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์ครับจากการรายงานของสื่อเซอร์เบียว่าบุรีรัมย์ได้ปิดดีลคว้าตัวเนมันยานิโคลิชนะครับกองหน้าชาวเซอร์เบียวัย 32 ปีนะครับ ย้ายมาจากสโมสรปาติซานเบลเกรดทีมชื่อดังในลีก เซอร์เบียเลยนะคุณผู้ชมนี่สื่อเขาเอามายืนยันแหละ ก็เขาบอกอีกนะว่า ทางฝั่งของเนมันยานิโคลิชเนี่ยจะมาเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์2 ปีด้วยกัน ซึ่งก็จะได้ร่วมงานกับโกรันคาวซิชด้วย โหน่าสนใจคือดีกรีดีมากนะเล่นลีกเซอร์เบียปีที่แล้วเนี่ย11 ประตูกับอีก2แอสซิสต์แล้วก็เป็นนักเตะระดับท็อประดับมีชื่อเสียงในลีกเซอร์เบียเลยแล้วก็ที่สำคัญคือลงเล่นกับปาติซานเนี่ยไป100 นัด20 ประตูกับ20 แอสซิสต์สถิติดีมากเป็นกองหน้าที่พักบอลได้เล่นร่วมได้ แล้วก็ยิงประตูคม บุรีรัมย์ได้ของดีไปอีกหนึ่งคนนะครับลองคิดภาพก็เนี่ยแหละจะมายืนค้ำหน้า ให้กับบุรีรัมย์มาประสานงานกับคริสพิมพ์ประสานงานกับบิโซลี่ประสานงานกับสุพนัทเหมือนตาโอ้โห และคือดีกรีเขาดีมากคือช่วงหลังบุรีรัมย์เนี่ยเขาดึงมาแต่ละคนเนี่ย โอ้โหดีกรีอัปเดตกว่าเดิมอ่ะไออย่างนิโคลิชเนี่ยหน้าเป้านะเล่นลีกสูงสุดเซอร์เบียลีกสูงสุดรัสเซียเคยไปเล่นซาอุแล้วก็เคยผ่านเกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วครับคุณผู้ชม รอติดตามรับชมแล้วกันบอกเลยว่า นี่คือข่าวดีของทัพปราสาทสายฟ้าดูกันว่าจะเข้ามายกระดับเกมรุกของบุรีรัมย์ได้มากน้อยแค่ไหนโอ้โหต่างชาติยิ่งเสริมยิ่งโหดนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวมีอีกนะเดี๋ยวมีอีกรอดูแล้วกันรอติดตามข่าวเลยเพราะบุรีรัมย์ตามที่ลุงเนเขาบอกไปแล้วว่าเขาจัดเต็มแน่ปีนี้ ช่วงปีที่แล้วก็จัดเต็มใช่ไหมแต่ช่วงปีนี้จัดเต็มกว่าแล้วตัวเกรดยุโรปเกรดบราซิลเกรดดีๆจะมาเพิ่มโอ้โหบุรีรัมย์ โหดจริงๆอันนี้ยอมครับเดี๋ยวรอดูว่าจะปรับตัวได้หรือเปล่าแต่คือนักเตะ จากแนวเซอร์เบียอะไรพวกเนี้ยมาเล่นในไทยเนี่ย ผลงานก็โอเคนะหลายๆคนก็ ผลงานดีไอ้ฝั่งย่านนั่นแหละแต่ก็มีหลายคนที่ไม่ดีเหมือนกันก็ผสมกันไปแต่ก็รอดูนะแต่โหระดับท็อปของลีกเซอร์เบียมานี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วจากนั้นนะครับปิดท้าย เรื่องราวของพลังการกันหน่อย พลังการเนี่ยล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่าเขาปิดดีลนักเตะเข้ามาเยอะมากแล้วตอนนี้ ได้พีรพัฒน์โนชชัยยาไปเสริมแบ็กซ้าย ได้กิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือกไปเป็นประตู และก็ได้นักเตะอย่างซามูเอลโลซานะครับอดีตกองหน้าบุรีรัมย์แล้วก็พีทีประจวบมาเล่นเป็นกองหน้า ได้ไลฮานสจวตอีกครับ เสริมแหลกเสริมเป็น 10 เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการประมาณ 15-16 คนสำหรับพลังการทีมนี้น่าสนใจนะครับเสริมแหลกของจริงโอ้โหเป็นทีมน้องใหม่ที่ไฟแรงแล้วก็งบประมาณเยอะเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาสร้างสีสันให้กับฟุตบอลไทยลีกได้รอดูหลังจากนี้เปิดตัวรัวๆสำหรับพลังการนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมน่าดูนะพลังการในฤดูกาลหน้าขณะที่ประจวบกันหน่อยประจวบก็เปิดตัวชาววัดจาก BG เสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับประจวบปีนี้เนี่ยเสริมอาจจะไม่ได้เยอะแต่เสริมมาเนี่ยการันตีคุณภาพอย่างชาววัดเข้ามาช่วยได้แล้วก็มีเสริมนักเตะดาวรุ่งเข้ามาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยแล้วก็ที่สำคัญแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ